ลุง คือชอบปิดไฟมาก <laughs> บางบางทีนะแหม่มนั่งทานข้าวอยู่เนี่ยแกเดินเดินไป แกปิดไฟเสนอลูกไปว่า น้องเจมส์น้องเจมส์อ๋อจะดูป๊าป๊าให้ไหมสักสามอาทิตย์ ให้หม่าม่าไปคนเดียวหรือว่าสอง
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ มาทักทายกันแบบหลังกล้องอีกแล้วนะคะ วันนี้แหม่มมีเรื่องเศร้าใจมากๆเลยทุกคนแบบ ท้อแท้เหนื่อยใจไม่มีกำลังใจเลิกงานแล้วก็ยังไม่อยากจะกลับไปบ้านนะคะ ก็เลยเดินออกไปเรื่อยๆแถวๆในเมืองเก่านะคะ แล้วก็เดินเข้าร้านโน้นร้านนี้ดูของอะไรต่างๆ เพื่อให้จิตใจมันโปร่งใสแล้วก็สบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็กลับบ้าน แล้วเดี๋ยวยังไงแหม่มก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆไปเดินเล่นด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศหนาวฝนตกค่ะ หิมะก็ไม่มีแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเมืองเก่าของเมืองที่แหม่มอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเดินดูอะไรต่างๆ พอสบายใจแล้วกลับไปบ้าน แหม่มจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ว่าแหม่มเศร้าใจเรื่องอะไร คือ คือเศร้ามากอะ เศร้าแบบหมดแรงอะค่ะทุกคน ตอนนี้แหม่มก็เดินเข้ามาในห้างห้างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วนะคะ ก็ไปดูของดูอะไร มันจะลดราคานะคะ ทุกคนที่เยอรมันเนี่ย พอหลังคริสต์มาสปุ๊บ โอ้โห แข่งกันลดราคาเยอะมากนะคะ ก็มุมโปรดอีกแล้วค่ะ วันก่อนไปห้างนี้ก็ไปได้ช้อนมาแพ็คใหญ่ราคาดีงาม วันนี้ก็ไปเจออีกแล้วแต่ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ซื้อแล้ววันนี้ก็แค่ไปดูให้จิตใจมันเบิกบานนะคะ กระทะนะคะ โอ้โห ใบนี้ตั้ง ห้าสิบเก้า ยูโรชนะทุกคน ยี่ห้อนี้รู้จักกันไหมคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของเยอรมันแท้ๆนะคะ ชื่อว่า Zwillingen Zwillingen ก็คือคู่แฝดนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ ที่บีบถั่ววอลนัทนะคะทุกคน ก็เดินดูของไปเล่นๆเรื่อยๆด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน แล้วแหม่มจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้แหม่มเศร้าใจเรื่องอะไรนะคะทุกคน แหม่มก็เดินไปเดินมามาออกที่ถนนช้อปปิ้งตรงนี้นะคะ ถนนช้อปปิ้งวันนี้ก็ดูไม่แน่นหนาสักเท่าไหร่นะ คนก็เบาบาง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งเกือบเกือบบ่ายโมงแล้วล่ะแหม่มว่า เพราะว่าออกมาจากที่ทำงานก็เที่ยงกว่าแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าห้างใหญ่นะคะ ก่อนเข้าห้างก็เหมือนที่เคยเล่านะคะ ต้องตรวจบัตรตรวจสมุดฉีดวัคซีนนะคะ ไปดู ไปเดินดูเรื่อยเปื่อยค่ะ ไปเจอสมุด โนทิสนี้นะคะ แบบที่ลุงเคยซื้อให้แหม่มนะ ก็ไม่คิดว่าราคาจะแพงขนาดนี้นะ กะว่าจะซื้อใหม่ไม่เอาดีกว่า อุ๊ย ทุกคนดูสิ แหม่มเจออะไร นี่นะคะ เวลาคิดถึงเมืองไทย แหม่มก็จะไปเดินดูอะไรต่างๆ ที่มันมาจากเมืองไทยนะ อ่านแล้วมันมีความรู้สึกว่า โอ๊ย คิดถึงบ้านนะคะ มะขามกล่องนี้ราคา เจ็ดยูโรเก้าสิบเก้า ค่ะทุกคน ไม่ได้ซื้อมาชิมนะคะ ไปถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆ บังเอิญเดินผ่านแล้วเห็น อันนี้ขายเป็นกิโลค่ะ กิโลละ สิบสองเก้าสิบเก้า ค่ะ ถ้าจะแอบหยิบสักชิ้นหนึ่งเขาคงไม่รู้เนาะ <laughs> มังคุดค่ะ กิโลละ สามสิบสี่ ยูโรทุกคน แล้วนู่นนู่นนู่น เงาะเน่าๆค่ะ กิโลละ สี่สิบเจ็ด ยูโรเชียวนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ จากนั้นก็กลับบ้านค่ะ ขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ วันนี้แล้วไป ขับรถกลับบ้านค่ะ
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันที่โต๊ะอาหารอีกแล้วนะคะ นานแล้วนะไม่ได้เจอกันมุมนี้นะคะ นี่ก็เป็นเหมือนปกตินะคะ ไปทำงานเลิกงานกลับมาแล้วก็พักผ่อนนิดนึงแล้ว หิว ทีนี้ ขี้เกียจ ขี้เกียจมาก เพราะว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยทานไปเยอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ขี้เกียจ ขี้เกียจทำอาหาร ขี้เกียจกินก็มีด้วยนะคะ เออแบบนี้ แต่ก็ต้องกิน เพราะว่าหิว มีอะไรวันนี้แหม่มก็ <laughs> เจอกันทีไรก็ตำแตงนะ เพราะมันง่ายที่สุดเนาะ ไปเปิดตู้เย็นมีอะไรเหลือๆก็เอามาใส่ สรุปเจอแตงครึ่งลูกนะคะ แล้วก็มะนาวนิดนึง แล้วก็วิญญาณกุ้งนะคะ ห้าหกตัว <laughs> วิญญาณกุ้งนี่เห็นไหม วิญญาณกุ้ง ห้าหกตัวนะคะ แล้วก็มีข้าวนิดหน่อยนะคะ แล้วของฟักทองโอไกโดนะคะ เหลืออยู่นิดนึง เมื่อตอนวันคริสต์มาสแหม่มทำซุปฟักทองนะคะ แล้วเหลือ ทีนี้แหม่มก็เลยเอามานึ่ง จิ้มน้ำตาลค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆ แต่อร่อย ฟักทองนี้อร่อยมาก โอเค วันนี้เราจะมาคุยอะไรกันดีทุกคน ทุกคนทานอะไรกันคะ วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ นี่แหละชีวิตแหม่มกะปิค่ะ อยู่บ้านก็ทานง่ายๆแบบนี้แหละตำแตงของแหม่มแซ่บนะ แซ่บน้ำข้นๆเลยนี่ อืม สดดู โอ้โห แซ่บอีหลี แซ่บจริงๆ ลืมเอาส้อมมา อร่อย กินง่ายอยู่ง่าย ทุกคนวันนี้มีเรื่องเศร้าอ่ะ เศร้ามาก ดื่มก่อน นี่คือขวดไวน์นะคะ ขวดนี้เป็นพิเศษเฉพาะแคว้นเรานะคะทุกคน นี่ แคว้นฟรังเคนนะคะ จะมีขวดไวน์แบบนี้ เป็นไวน์ท้องถิ่นนะคะ ไวน์ขาว ชิมดูว่ารสชาติยังไง รส อืม อร่อยมาก ไม่มีความหวานเลยแม้แต่นิดเดียว ชอบแบบนี้ โอเค ทานก่อนหรือว่าเล่าก่อน ขอทานนิดนึงนะคะ ทานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเล่าไหมเรื่องเศร้าวันนี้ก็คือ เรายกเลิกเรายกเลิกการกลับเมืองไทยเที่ยวนี้นะคะ ตามกำหนดบินของเราวันที่เก้ามกรานี้นะคะ ก็คืออีกไม่กี่วันเนาะ แล้วก็ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็คือไป ไปแบบ test and go ก็คือกักตัวหนึ่งวันนะคะ
Ja, eine, eine Freundin.
อือฮึ อืม โอเค ต่อ เราทำเรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว เราไปกัน เอ่อ แบบ เราไปในโปรแกรม Test and Go นะคะ ไปลงภูเก็ต ทุกอย่างจองหมดแล้ว ทุกอย่างคือรอบินอย่างเดียวนะคะ แต่ในระหว่างที่รอบินก็เหมือนที่แหม่มทำคลิปบ่นๆไปอะนะคะ คือไม่มั่นใจ เดี๋ยวโน่น เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนั่นอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้เราไม่มั่นใจไปด้วย แล้วข่าวที่ออกมาเนี่ย ว่า เอ่อ ไวรัสตัวใหม่เนี่ย แพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้กังวล ทีนี้ มันทำให้กังวลหลายๆอย่าง แล้วก็เกี่ยวกับลุงด้วยนะคะ จะไปหาแม่ ก็เป็นห่วงลุง อยู่กับลุง ก็อยากจะไปหาแม่ จะพาแกไปอยู่ที่บ้านด้วย แกก็ไม่อยากไป จะพาแม่ไปอยู่ที่โรงแรมด้วย แม่ก็ไม่แข็งแรง ก็แม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้สักเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคน ไม่รู้จะแบ่งตัวเองยังไงดี ให้ ให้ทุกคนได้เวลาจากเราเท่าๆกัน แล้ว ช่วงนี้ลุงก็รู้สึกสุขภาพ ไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่เสี่ยงดีกว่า ทีนี้คุยกับหมอประจำตัวของลุงหมอเขาก็ไม่กล้าบอกตรงๆว่าอย่าไปนะ ไม่แนะนำนะ เขาจะไม่บอกแบบนั้น เดี๋ยวมีอะไรเราก็จะโทษเขาใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าให้เราคิดให้ดีๆ แต่ เอ่อ เหตุการณ์ในตอนนี้ มันไม่สู้ดีเลย ก็คือเขาจะพูดแบบ อ้อมๆนะคะ ว่าอย่าไปเลย คือเขาไม่แนะนำให้ไปประมาณนี้ แล้วแหม่มก็ คิด คิดนานมากแล้วอยู่มา เมื่อวานนะคะ ตัดสินใจว่าเราไม่ไปแล้วก็คือ ลุงแกสารภาพนะคะว่า แก จริงๆแล้วก็อยากไป แต่แกจะบอกความจริงให้แหม่มฟังว่า แกน่ะไม่เหมือนเดิม รู้ตัว แล้วหลายๆครั้งเนี่ยที่แกจำไม่ได้ที่แกลืมจริงๆ แต่แกแกล้งแสดงว่าแกรู้ว่าแกจำได้ แกบอกว่าแกอยู่กับแหม่มเนี่ย ทุกวันเนี้ย แกพยายามกลบเกลื่อน พยายามแกล้งแสดงว่าตัวเองเนี่ยจำได้ว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองเข้าใจว่าตัวเองโอเค ทั้งๆที่หลายๆอย่างมันไม่โอเค คือเปิดอกคุยกันเลยนะคะ คุยแล้วแกก็ ก็ลืมอ่ะนะ ก็คือไม่ได้ลืมถึงขนาดที่จำอะไรไม่ได้เลย แต่ ต้องนึกนานอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแกก็ ถามแล้วถามอีก ถามแล้วถามอีกอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ทำให้คิดว่าเออเรานั่งเครื่องไปสิบกว่าชั่วโมง แล้วก็ใส่แมสไปตลอด แล้วพอไปถึงโน่นถ้าเกิดว่า เอ่อใครคนหนึ่งคนใดที่บนเครื่องนั้นเป็นขึ้นมาเนี่ย เราก็จะโดนกักไปด้วยหมดเลย แล้วมันก็เสียเที่ยวเปล่าๆ เพราะฉะนั้น ต้องคิดดีๆนะคะ ตอนที่ซื้อตั๋วถามว่าทำไมไม่คิดดีๆ ก็ตอนที่ซื้อตั๋วมันไม่มี เหตุการณ์แบบนี้ไงคะ ตอนนั้นมันก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะแล้วนะ ตอนที่เราซื้อตั๋ว ตอนที่เราตัดสินใจนะคะ พอมาถึงเมื่อวานก็ต้องตัดสินใจแบบแน่วแน่แล้วนะคะว่า โอเค ตกลงไม่ไป ทีนี้ที่ทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นก็คือน้องเจมส์นะคะ บอกว่าอย่าเสี่ยงไปเลยหม่าม้า สมมติว่าถ้าหม่าม้าไปนะ ไปหายาย ด้วยความคิดถึงด้วยความอยากเจอ ทั้งยายแล้วก็เรา แต่ ถ้าเกิดว่าเราได้รับเชื้อ โควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วมันไม่ออกอาการ เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้พอไปหายาย ยายเนี่ยแก่แล้ว แล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี แล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยดี พอไปหายายถ้าเกิดว่าเชื้อที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยไปแพร่ให้ยาย ยายก็แย่ แล้วกลับมาอีกป๊าป๊าก็อาจจะรับ อาจจะได้รับเชื้อนั้นด้วยก็แย่อีก แม่มก็เลยโอ้ ทีนี้ก็เสนอลูกไปว่าน้องเจมส์น้องเจมส์จะดูป๊าป๊าให้ไหมสักสามอาทิตย์ว่าสองอาทิตย์ก็ได้ น้องเจมส์บอกว่าได้เลยเขาพักร้อนได้ดูป๊าป๊าได้ แต่เขาไม่แนะนำให้หม่าม้าไปเลย คือเขาเป็นห่วงว่าถ้าเกิดหม่าม้าไปแล้วเกิดได้รับเชื้อมาแล้วไม่รู้ตัวหรือไม่ออกอาการพอกลับมาหาป๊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 าเป็นคนที่เอ่อ อายุเยอะแล้วแล้วก็ไม่แข็งแรงเหมือนเราเนี่ยอาจจะได้รับเชื้อนั้นคือถ้าเราคือถ้าเราไม่ ไม่โดนเช็คพอร์ตนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับเชื้อมา มันก็ดีแล้วก็โชคดีมาก แต่ถ้าเราคิดอีกทางหนึ่งเราแบบมันเสี่ยงมากเลย ฝั่งนี้ก็แก่แล้ว ฝั่งโน้นก็แก่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเรา จะมาคิดความอยากความต้องการของเราคนเดียวไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจ โอเค น้องเจมพูดถูกลูก ยกเลิก ป๊าป๊าก็โอเค พูดถูกยกเลิก สรุปแล้วก็ยกเลิกหมดเลย เมื่อวานก็ทีนี้ทำการ cancel โรงแรม cancel ตั๋วอะไรต่างๆนะคะ โรงแรมที่จองเอาไว้สองที่พัทยากับภูเก็ตเนี่ย cancel ยืนยันมาทั้งสองที่แล้วว่า cancel ได้แล้วก็คืนเงิน ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาหักเงินไปแล้วนะคะ ก่อนคืนก็เยอะพอสมควรนะ เพราะว่าเรา book แบบแบบอย่างดีเลย อยู่ริมหาดอยากอยู่แบบไปถึงอยากอยู่แบบสบายๆนะคะ เขาก็โอเคยกเลิกได้ ทีนี้ที่พัทยาก็ยกเลิกได้ ส่วน พี ซี อาร์ test ที่เมืองไทยนะ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอว่าจะยกเลิกยังไง ยกเลิกตรงไหน ตรงไหนมีปุ่มกดให้คืนเงินหรืออะไร ไม่มีเลย ใช้รหัสที่เขาให้มาเข้าไปเช็คเข้าไปตรวจสอบก็ไม่ได้ สรุปว่าก็คงจะต้องทิ้งไป สี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ พี ซี อาร์ test ที่ภูเก็ตเนาะ แต่ พี ซี อาร์ test ที่นี่นะคะ ที่เนิร์นเบิร์กที่เราจองเอาไว้ คือเราจะบินวันที่เก้า แล้วเราจอง พี ซี อาร์ test วันที่เจ็ด เอ่อ จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สองคนก็ประมาณร้อยนิดๆยูโรนะ เราก็เข้าไปดูตามอีเมลที่เขาแจ้งมาว่าเออใบจองของเราใบนี้ใบนี้รหัสนี้รหัสนี้นะคะ พอเข้าไปดูแล้วเขาบอกว่าถ้าเราไม่ไปเนี่ยจะยกเลิก ก็ยกเลิกปุ่มนี้แล้วเขาก็จะคืนเงิน คืออันนี้ไม่ได้อวยเยอรมันนะคะนะพูดกันถึงความจริงว่าเยอรมันเนี่ยหลายๆอย่างที่แหม่ม happy มีความสุขนะ คือเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไปซื้อของไม่ถูกใจเราก็ไปคืนเขา เขาก็ให้เงินคืนเนี่ย เราจอง พี ซี อาร์ test จ่ายเงินไปแล้ว เราไม่ได้ไป เราไม่ได้ทำ เขาก็ยินดีคืนเงิน แต่แหม่มไม่ได้ว่าเมืองไทย แต่มันคือเรื่องจริงอ่ะ ทำไมที่เมืองไทยไม่ ไม่เห็นมีปุ่มอะไรให้กดเลย ไม่มีคำอะไรแนะนำเลย คือมีแต่บอกว่า คุณจันสุดา คุณได้จ่ายค่า พี ซี อาร์ test แล้วนะ นัดวันนั้นวันนี้ที่สนามบินภูเก็ตแค่นั้นเอง แล้วก็ให้ คิว อาร์ code มาจบ พยายามเข้าไปหา พยายามป้อนรหัสที่เขาให้มาก็เข้าไม่ได้นะคะ สรุปแล้วก็คงจะต้องทำใจอ่ะ สี่พันสี่ร้อย นั้น มันทำให้แหม่มมานั่งคิดว่า เฮ้ย ถ้าเกิดหลายๆคนยกเลิก เนาะ คนละ สองพันสองร้อย บาท สิบคนคูณไปว่าเท่าไหร่ แล้วเงินนี้เขาไม่คืนเขาเอาไปไหนคะ เขายังไม่ได้ทำการเทสก็ยังไม่ได้ใช้นะ คนแค่จองนัดแล้วก็ยกเลิกเนี่ย เขาเอาเงินนี้ไปไหนถ้าเขาไม่คืนแหม่มอยากรู้จังเลยอะถ้าเกิดว่าเขาคืนเนี่ยต้องไปดูที่ไหนตรงไหน ถ้าใครรู้ช่วยบอกแหม่มหน่อยนะคะ คือ ไม่ใช่จะงกหรือขี้เหนียว แต่ สองพันสองร้อย บาท มันก็คือเงินเนาะ เงินของเราที่เราจ่ายไป โอเค ถ้าใครบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขานี่ คุณยกเลิกเอง คุณไม่ไปเอง อ้าว ก็มันเหตุการณ์อย่างนี้ที่เรายกเลิกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากจะทิ้งไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีเหตุผลนะ เราก็อยากไปใจจะขาดนะ แต่มันเนี่ยแหละ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็คิดว่าไม่เสี่ยงดีกว่า ทีนี้ก็รอนะคะ รอโอกาสที่ดีกว่านี้ที่เหมาะกว่านี้ แล้วก็จะกลับเมืองไทยก็ทีนี้ก็อาจจะกลับคนเดียวนะคะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันกับน้องเจมส์หรืออาจจะ จ้างพยาบาลพิเศษนะคะ มาจัดยาให้ลุงมาหยอดตาให้แกอะไรอย่างนี้นะคะ เจมส์เขาก็อยู่ดูพ่อได้ แล้วก็อาจจะพักร้อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ในระหว่างที่แหม่มไม่อยู่น้องเจมส์ก็อยู่ด้วยได้ เราคุยกันแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเดือนเมษาพฤษภาประมาณนี้นะคะ รอดูก่อนว่าว่าจะยังไง ส่วนค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ แหม่มก็ได้ทำการยกเลิกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไร แหม่มนึกภาษาไทยไม่ไม่ไม่ออกอ่ะ คืออาจจะเก็บตั๋วนี้เอาไว้แล้วเลื่อนไป บินเดือนไหนวันไหน ก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าคนที่ขายตั๋วนะคะ คนที่ออกตั๋วให้เรานะเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลา โอเค ใช้เวลาไม่เป็นไร มันไม่ใช่ความผิดของเขา มันเป็นความผิดของเราเนาะ นั่นแหละทุกคนแล้วเศร้ามากเลยวันนี้รู้สึกเศร้าห่อเหี่ยว ไม่มีความสุข ทำงานก็ไม่สนุก กลับมาบ้านก็ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากกิน ไม่อยากนั่ง ไม่อยากนอน คือมันห่อเหี่ยว ผิดหวัง เหมือนกับว่าฝันสลายอะนะคะ ทุกคนเนี่ย เห็นไหม กินต่อ <laughs> อืม แล้วก็อีกเรื่องนึง แหม่มคุยกับเพื่อนๆพี่ๆไว้ว่า ปีใหม่นี้นะคะ วันที่หนึ่งเราจะมาไลฟ์สด เอ่อทำจับของขวัญกันเนาะแหม่มเตรียมไว้แล้วนะคะ ยี่สิบถุงเตรียมไว้จริงๆเลย แล้วความตั้งใจของแหม่มก็คือจะให้สิทธิพิเศษนี้กับ เอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทย เพราะว่าแหม่มอาจจะบินวันที่เก้านี้กะว่าจะเอาไปเอง อาจจะเอาไปให้ด้วยมือหรือว่าไปส่งเองที่เมืองไทยเตรียมไว้พร้อมแล้ว แต่มา ยกเลิกกระทันหันแบบนี้แหม่มก็ไม่มีกำลังใจจะไลฟ์สดไม่มีกำลังใจจะเล่นเกมกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็ อาจจะเลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็รอ รอ สภาพจิตใจดีกว่านี้ก่อนไหมเนาะค่อยทำ รอขวดที่สอง หรือว่าต้องเอาตัวนี้ช่วย ลุงไปไหน
Bisschen was essen.
ลุงหิวเหรอ
Ja.
สักสวัสดีก่อนลุง มาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตรงไหนไม่มีคน เห็นลุง
Sieht mich doch niemand.
ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยลุง
Ja, ja. Hallo, hallo, hallo.
ย่าง ย่างยังไม่ เห็น
Willst du mal was essen?
<laughs> ดูสิ อันนี้เป็นเดี๋ยวให้แกะให้ดูทำขนมปังแล้วห่อไปให้แกแล้วก็มีเบบี้แครอทด้วย <laughs> ลุงบอกว่าลุงบอกว่าทานแครอทเยอะๆผิวจะได้สีแทนลุงอยากผิวสีแทน ลุงอยากผิวสีแทนเดี๋ยวนะห่อเอาไว้เนี่ยไปทำงานแล้วก็ทำขนมปังห่อไว้เวลาแกหิวแกก็จะได้แกะ
Das esse ich ja nicht alleine, das
ทานเองนะคะ
bevor du kommst.
นี่ เป็นขนมปังก้อนใส่ชีสกับแฮมนะคะเป็นเป็นแฮมไก่นะ
Ich habe ein Brötchen.
ง่ายๆดูสิเห็นไหมคะ
Ich sitze dort.
ลุงจะไปนั่งทานตรงโน้นโอเคดื่มอะไรอะคะ Was trinkst du?
Habe ich noch da einen Orangensaft oder so?
อ่า ja okay อือฮึ
Okay, viel Spaß.
โอเค danke schön.
Tschüss, tschüss.
Tschüss.
Oh, ist aus.
<laughs>
Das ist.
เนี่ย
Es geht so.
ค่ะแหม่มก็จะมาอัปเดตเรื่องการกลับเมืองไทยนะคะวางแผนไว้ตั้งหลายอย่างแล้วก็ซื้อของฝากนะคะซื้อของฝากซื้อของขวัญอะไรก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วรอแต่จะบินอย่างเดียวนะคะแล้วก็นี่แหละ เศร้าอ่ะเรื่องมันเศร้าก็ทำใจเนาะ
Ist das besser oder schlecht?
ดูข่าวแล้วแบบปรับ
Schlecht oder besser?
Probieren. Ja, okay, gut. ลุง คือชอบปิดไฟมาก <laughs> บางบางทีนะแหม่มนั่งทานข้าวอยู่เนี่ยแกเดินเดินไปแกปิดไฟ คือแกลืมไงคะทุกคนแกเดินผ่านไปแกก็ปิดไฟ เนี่ยบางทีเรายืนทำหั่นของหั่นผักอยู่เนี่ยแกเดินมาแกก็ปิดไฟ
Zum Skifahren.
<laughs> ปิดไฟอืมประหยัดเนาะประหยัด นั่นแหละทุกคนโอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจแหม่มนะแล้วก็ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหม่มนะคะขอบคุณมากๆจากใจเลยนะคะทุกคนแล้วก็วันที่หนึ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแหม่ม จะมีกระจิตกระใจมาเปิดไลฟ์แล้วก็เล่นเกมสนุกสนุกกับเพื่อนๆไหมคะถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันกร่อยๆมันไม่สนุกจิตใจมันห่อเหี่ยวมันก็ มันก็ไม่สนุกนะคะทุกคนเอาไว้วันที่เราแบบ จิตใจโปร่งใส สนุกสนานอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะส่วนของที่แหม่มเตรียมไว้ก็ยังอยู่ในถุงนั้นนะคะยี่สิบถุงตั้งใจจะเอาไปให้เพื่อนๆพี่ๆที่เมืองไทยยี่สิบถุงนะคะก็ งั้นเดี๋ยวเรามาไลฟ์มาเล่นเกมกันในโอกาสหน้าแล้วกันนะคะทุกคนตอนนี้แหม่มก็ขอตัวไปทำใจก่อนนะคะเศร้ามากอยากกลับมากๆแต่ก็ต้องทำใจ ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีกันทุกๆคนนะคะปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนค่ะชื่อสวีทเซนสวัสดีค่ะ